อำเภอกะปง ชุมชนเก่าแก่ของจังหวัดพังงา ที่เคยรุ่งเรืองเฟื่องฟูในยุคทองของเหมืองแร่ เมื่อราว สี่สิบถึงห้าสิบ ปีก่อน แม้ปัจจุบันเหมืองแร่ยุติกิจการไปหมดแล้ว แต่สิ่งที่กะปงยังคงหลงเหลืออยู่ คือธรรมชาติอันบริสุทธิ์ มากมายไปด้วยน้ำตก บ่อน้ำพุร้อน ผืนป่ายังคงความอุดมสมบูรณ์ ด้วยสภาพภูมิประเทศที่โอบล้อมด้วยภูเขา กะปงจึงเหมือนอยู่ในหุบที่มีฝนตกชุกตลอดปี ทำให้ในทุกๆเช้า กะปงจะมีสายหมอกแผ่มาปกคลุมทั่วทั้งอำเภอ จนได้รับสมญานามว่า ม่านหมอกแห่งเมืองใต้ ฝนเทกระหน่ำลงมาต้อนรับทันที ที่ผมขับรถเข้าสู่ตัวเมืองพังงา จังหวัดที่ตารางเมฆฝนจองคิวแน่นขนัด เต็มหน้าฟีดพยากรณ์อากาศล่วงหน้าทั้งสัปดาห์ โดยเฉพาะช่วงกลางฤดูมรสุมเช่นนี้ จะมีฝนระดับ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่แทบทุกวัน แต่ในยามเมฆครึ้มทะมึนดำ ผมก็ยังมีหวังอยู่บ้าง เมื่อพรุ่งนี้จะเป็นเพียงวันเดียวที่พังงามีโอกาสฝนตกเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวเลขที่น้อยที่สุด แทบจะในรอบเดือนเลยก็ว่าได้ ซึ่งมันไม่ได้บังเอิญ เพราะครั้งนี้ผมวางแผนการเดินทางตามตารางพยากรณ์อากาศ ส่วนจะแม่นไม่แม่นก็อีกเรื่องหนึ่ง มันเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ แค่ทำในสิ่งที่เราทำได้ แล้วออกไปเผชิญหน้ากับมันก็พอ ฝนพรำแต่เช้า พยากรณ์อากาศเล่นผมเขาแล้วไง ชีวิตมันไม่มีอะไรแน่นอน ผมเดินกางร่มออกจากที่พัก ข้ามถนนไปยังร้านกาแฟชายค่าย เพื่อหาอะไรกิน ซึ่งเป็นอะไรที่ผมชอบมากเวลาไปต่างจังหวัด คือการได้มาทานมื้อเช้าประจำถิ่น คนพังงาเขาจะทานขนมหวานคู่กับโกปี๊ ทำกันสดๆห่อกันใหม่ๆในร้านเลย
ไม่ค่อยหวานนะกำลังดีเลย
พยากรณ์อากาศไม่ได้หลอก พระอาทิตย์แง้มบอกผมตั้งแต่ขับรถออกจากตัวเมืองพังงามาสักพักแล้ว ผมกำลังมุ่งหน้าไปยังจุดชมวิวเสม็ดนางชี เสม็ดนางชี คือจุดชมวิวบนยอดเขาที่สามารถมองเห็นทัศนียภาพอันงดงามของอ่าวพังงา ซึ่งเรียงรายไปด้วยภูเขาหินปูนน้อยใหญ่ ตั้งอยู่ในอำเภอตะกั่วทุ่ง การขึ้นต้องจอดรถที่ตีนเขา แล้วซื้อตั๋วเข้าชม สามสิบบาท ค่ารถรับส่ง หกสิบ บาท ถ้าไม่อยากเสียค่ารถก็เดินได้ แค่เขาชันๆ ระยะทางไม่ถึงกิโล สบายๆ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ผมกระโดดขึ้นไปนั่งหลังรถทันที เสม็ดนางชีจะสวยงามที่สุดตอนพระอาทิตย์ขึ้น ช่วงผมขึ้น ผู้คนกำลังลง ผมมาในวันธรรมดา คนส่วนใหญ่มาวันเสาร์อาทิตย์ ผมมาช่วง low season เขามากัน high season สวนทางกับชาวบ้านตลอด ก็เพราะจังหวะชีวิตของคนเรามันต่างกัน บางทีก็ไม่จำเป็นต้องมาในช่วงเวลาที่ดีที่สุด แค่มาในช่วงเวลาที่เหมาะที่สุดกับเราก็พอ และตอนนี้เสม็ดนางชีก็ตกเป็นของผมเพียงคนเดียว จากเสม็ดนางชี ผมย้อนกลับมายังตัวเมืองพังงาประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร แล้วมุ่งหน้าต่อไปยังอำเภอกะปงอีก สี่สิบ กิโลเมตร รถมาจอดที่สุดปลายถนนดิน บริเวณบ้านสะพานเสือ ซึ่งอยู่เลยตัวอำเภอขึ้นมาอีกประมาณ สิบ กิโลเมตร ตรงจุดนี้ต้องเดินเท้าต่อไปอีกราว แปดร้อย เมตร เพื่อเข้าไปยังบริเวณเหมืองแร่เก่า ที่ในปัจจุบันผู้คนต่างขนานนามว่า แกรนด์แคนย่อนกะปง ผมเดินเลาะขึ้นไปตามลำธารสายเล็กๆ ที่อยู่กลางลานดินทรายกว้าง อันเป็นผลพวงจากการทำเหมืองแร่แบบฉีด ที่จะชะล้างหน้าดินลงมา จนทำให้ลำน้ำตื้นเขิน มีร่องรอยของท่อเหมืองแร่หลงเหลือให้เห็นอยู่บางช่วง และช่วงที่ไม่แนะนำให้มา ก็คือตอนเที่ยงๆแดดเปรี้ยงๆแบบนี้แหละ แต่ที่ผมไม่รอช่วงแดดร่มลมตก ก็เพราะกลัวว่าฝนจะตก จะเอาอะไรแน่นอนกับอากาศ ในตอนฟ้าใสก็ต้องรีบฉกฉวยโอกาสใช้มันซะก่อนฟ้าจะหม่น ชีวิตก็เช่นกัน ในยามหนุ่มสาวเต็มเปี่ยมด้วยพลัง ก็ควรใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ ดีกว่าเอาฝากไว้กับวันข้างหน้า ที่เราไม่รู้หรอกว่า ถึงตอนนั้นเราจะมีเรี่ยวแรงพอ หรืออยู่ได้ถึงวันนั้นหรือเปล่า ประติมากรรมภูเขาดินรูปทรงแปลกตา ที่รู้ได้ทันทีว่านี่แหละคือแกรนด์แคนย่อนกะปง ผมหาทางตะกายจนขึ้นมาถึงด้านบน เพื่อจะได้ชมพื้นผิวว้าวๆแหว่งๆในมุมบนได้อย่างชัดเจน ถ้าเดินไปตรงชะง่อนผา ก็จะได้เห็นทัศนียภาพมุมสูงของเส้นทางที่เดินมา และได้ตื่นเต้นตระการตากับน้ำตกที่ซ่อนตัวอยู่เบื้องล่าง ราวกับเป็นรางวัลเซอร์ไพรส์ให้กับผู้ที่อุตส่าห์ดั้นด้นฟันฝ่าจนมายืนอยู่บนจุดนี้
ร้อนแร่ครับ
อืม
อันนี้ดีบุกป่ะฮะ
ดีบุก
โอ้
ดอกมัน
ไอ้ดำๆนี้ใช่ไหมฮะ
ที่ดำดำนี่ขี้มันเยอะ
อ๋อวิถีชาวบ้านสินทรัพย์ในดิน สวัสดีครับ
ก็จะ
<laughs> ได้เยอะยังครับ
เนี่ยพอว่า
อ๋อเพิ่งมากันครับ
มาคนเดียวอ่ะ
มาคนเดียวครับ
ออกจากแกรนด์แคนย่อนกะปง ผมย้อนกลับมายังตัวอำเภอ ถนนสายหลักพาผมเข้าสู่ย่านใจกลางเมือง ที่ถูกขนาบด้วยตึกแถวโบราณ สะท้อนความรุ่งเรืองในอดีต สะท้อนความคลาสสิกในปัจจุบัน ย่านตลาดเก่านี้ หากมาช่วงหมดฤดูฝน จะมีถนนคนเดินปากถัก จัดทุกเย็นวันเสาร์ ส่วนผมมาตอนนี้เพื่อแวะทานข้าวที่ร้านป้าเมียด ร้านอาหารซิกเนเจอร์ประจำอำเภอ ผมสั่งผัดหมี่ฮกเกี้ยน โปะด้วยไข่แบบไม่สุกมาชิม เขาเรียกหมกไข่ เส้นหมี่ฮกเกี้ยนผัดแบบน้ำขลุกขลิก ให้เครื่องเยอะ อร่อยโดนใจจนอยากมาฝากท้องกับป้าทุกมื้อเลย หากพูดถึงศูนย์รวมจิตใจของชาวกะปงแล้ว ก็คงต้องเป็นหลวงพ่อเซ่ง พระเกจิอาจารย์อันเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านมาช้านาน ผมแวะไปกราบรูปหล่อของท่านที่วัดอินทภูมิ หรือวัดปากถัก ตั้งอยู่บนเนินเขา เห็นเจดีย์สีทองเด่นมาแต่ไกล เลยจากร้านป้าเมียดไปแค่ สี่ร้อย เมตรเท่านั้นเอง ติ้วเซียมซีร่วงลงพื้น เปิดเผยตัวเลขดวงชะตา อ่านใบเซียมซีแล้วไม่ค่อยเหมือนคำทำนาย แต่เหมือนหลวงพ่อท่านสอนซะมากกว่า ประมาณว่าชีวิตอย่ารอให้คนช่วย มันต้องฟันฝ่าไปด้วยตัวเอง ถึงจะประสบผลสำเร็จ ปกติผมก็ไม่ขอให้ใครช่วย นอกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่แหละครับ ผมขับรถออกจากตัวอำเภออีกครั้ง มุ่งหน้าไปยังบ่อน้ำพุร้อนปลายพู่ อยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตร เป็นบ่อน้ำพุร้อนตามธรรมชาติ ที่เกิดขึ้นตรงบริเวณริมคลองปลายพู่ บรรยากาศดีมากๆ เหมือนได้มาสัมผัสกับธรรมชาติที่บริสุทธิ์จริงๆ เพราะแทบไม่มีสิ่งปลูกสร้างใดๆ มาเสริมเติมแต่งให้รกตาเหมือนกับบ่อน้ำพุร้อนอื่นๆเลย ตรงปากบ่อมีป้ายโนสวิมติดเตือนไว้ ใครไม่เชื่ออยากจะสุขก็กระโดดลงไปได้เลย ส่วนผมขอมาแช่เท้าเล่นข้างๆบ่อ ตรงที่เขาล้อมหินไว้เป็นแอ่งติดกับคลอง ซึ่งเป็นส่วนที่น้ำร้อนกับน้ำเย็นไหลมารวมกัน น้ำอุ่นกำลังดี ตรงนี้แหละถึงจะสุขจริง กับการได้แช่น้ำอุ่น มองธารน้ำไหล ผ่อนคลายไปกับธรรมชาติ ส่วนใครอยากต้มไข่ให้ได้อารมณ์มาเที่ยวบ่อน้ำพุร้อน ก็สามารถอุดหนุนร้านขายไข่ของชาวบ้านได้ ในกะปงมีน้ำตกหลายแห่ง แต่ผมเลือกไปได้แค่แห่งเดียว ผมจึงเลือกมายังน้ำตกหินลาดที่เข้าถึงง่ายที่สุด กับเวลาในวันที่เหลือน้อยเต็มที เวลาในชีวิตก็เช่นกัน ทุกวันผ่านไปเป็นอดีต เหมือนกับสายน้ำที่ไม่อาจไหลย้อนกลับ ความผิดพลาดที่ไม่อาจกลับไปแก้ไข อดีตจึงมีไว้แค่เรียนรู้ และปล่อยมันไปกับสายน้ำไม่น่าเชื่อว่าเมืองเล็กๆเงียบๆกลางป่าเขาอย่างกะปง จะมีร้านคาเฟ่ชิคๆชิลๆตั้งอยู่ ฮักกะปงคาเฟ่ ร้านกาแฟที่ใครมาเที่ยวกะปงก็คงต้องแวะ ที่นี่ตกแต่งร้านสวย มีขนมโฮมเมดให้เลือกหลากหลาย ผมสั่งอเมริกาโน่น้ำตาลสด มาทานคู่กับขนมปังโฮลวีต จิ้มสังขยาสูตรพิเศษ ซึ่งเป็นซิกเนเจอร์ของทางร้าน โคตรอร่อย ทั้งกาแฟทั้งขนมเข้ากันอย่างลงตัว จนผมรู้สึกหลงฮักกะปงขึ้นมาเลย
นี้มาถึงห้องพักกะปงการ์เด้นรีสอร์ท
บ้านพักทำเป็นหลังๆ ยื่นลงไปในบึงบัว บรรยากาศดี แม้มีผมมาพักเพียงคนเดียว ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ของเมืองห่างไกลในวันธรรมดา รุ่งเช้าก่อนผมโบกมือลากลับกรุงเทพ กะปงก็มอบภาพเหล่านี้ไว้เป็นของฝากให้กับการเดินทางสั้นๆ ที่ทำเอาผมจดจำไม่รู้ลืม กะปง ม่านหมอกแห่งเมืองใต้